ตอนที่สามร้อยห้าสิบสี่ประสบการณ์รีดไถกว่าหนึ่งร้อย ปี หลังจากที่พูดจบทั้งห้องก็เงียบไปครู่หนึ่ง ฉินเยี่ยนมองเขาอย่างตะลึงทั้งยังส่ายศีรษะอย่างปวดใจอีกด้วยเขาได้เรียนรู้ในสิ่งที่แย่ๆไปเสียแล้ว อวิเจอเองก็คิดไม่ถึงว่าเขาจะพูดคำนี้ออกมาเช่นกัน โจโจก็ตกใจไปเล็กน้อยก่อนที่เธอจะตั้งสติและดึงเขาเข้ามาพลางพูดขึ้นว่าได้สิสิเรามารีดไถด้วยกันเถอะ เธอถนัดเรื่องนี้อยู่แล้ว เด็กทิ้งสองคนไม่ได้พูดอะไรต่อก่อนจะกลิ้งตัวลงไปบนพื้นทันทีและเอามือกุมหน้าอกของตัวเองเอาไว้พลางย่นหน้าเล็กน้อยและทำสีหน้าที่ดูเจ็บปวดมากๆก่อนจะยื่นมือออกไปจากนั้นก็พูดอย่างอ่อนแอว่าชดใช้เงิน ชินเอ๋อลูบคางและมองไปยังพวกเขาแล้วก่อนจะย่อตัวลงไปที่พื้นแล้วร้องไห้ออกมาทันทีอันอันชัยชพวกเธอเป็นอะไรหรือเปล่าไม่ต้องห่วงนะฉันจะเรียกร้องความเป็นธรรมกลับมาให้พวกเธออย่างแน่นอน ทุกคนต่างก็ตกใจจนอ้าปากค้างชาวเน็ตเองก็ตะลึงไปด้วยเช่นกันและต่างก็มองไปยังเด็กน้อยทั้งสามคน โจโจและอันอันมีประสบการณ์รีดไถมานับหนึ่งร้อยปี เด็กทั้งสามคนจะให้ฉันขำจนตายเลยใช่ไหมเมื่อพูดจบก็นอนลงไปที่พื้นทันทีต้องยอมรับว่าต้าฟู่มีไหวพริบที่สุดยอดมากฉันเริ่มเป็นห่วงหลินหวานขึ้นมาแล้วสิพวกเขาอย่ามาอีกเลยดีกว่าสามคนเจอโอกาสแล้วและกำลังจะลงมือทำแล้วด้วยพวกเขาแบ่งหน้าที่กันได้ชัดเจนมากหลินหวานพวกเธอสู้พวกเขาไม่ไหวหรอก ผ่านไปสักพักเสี่ยวหลานก็ตั้งสติกลับมาได้ เธอมองไปยังพวกเขาอย่างระอาก่อนที่จะดึงพวกเด็กๆให้ลุกขึ้นมา ทุกคนจึงหยุดร้องไห้และมองไปยังอวีเจอก่อนจะตบไปที่หน้าอกของตัวเองพร้อมกันและเชิดคางไว้ ความหมายนั้นชัดเจนมากราวกับจะบ่งบอกว่าตราบใดที่มีพวกเขาอยู่ก็ไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้น มุมปากของอวีเจอกระตุกเล็กน้อยและมีรอยยิ้มปรากฏบนแววตาของเขา ส่วนอัญญานั้นไม่ได้กลั้นเอาไว้แต่อย่างใดเพราะไม่มีใครมองเห็นเธอเธอจึงหัวเราะออกมาอย่างเต็มที่จนทำเอาหลินหวานกับจูต้าเฟิงที่เพิ่งเดินเข้ามานั้นตัวสั่นและขนลุกตามสัญชาตญาณ ทำไมจู่ๆก็รู้สึกว่าในห้องนี้ดูวังเวงอย่างพูดไม่ถูกล่ะ เมื่อเห็นพวกเขาเดินเข้ามาทุกคนต่างก็หันไปมองอย่างพร้อมเพรียงกันโดยเฉพาะโจโจและต้าฟู่แววตาที่พวกเด็กๆมองไปยังพวกเขานั้นราวกับกำลังเห็นทองคำบริสุทธิ์เลยดูก็รู้ว่าพวกเด็กๆอยากจะเล่นละครเมื่อครู่นี้เร็วๆอย่างไรอย่างนั้น แต่นิสัยของจูต้าเฟิงนั้นดูเย่อหยิ่งเล็กน้อยเขาไม่ค่อยอยากเข้ามาทำความรู้จักกับพวกเขาเท่าไหร่นักเพียงส่งเสียงตะคอกเบาๆก่อนที่จะเดินจากไป โจโจกระพริบและลูบคางอ้วนๆของเธออย่างสงสัยว่าตอนนี้มีวิธีไหนที่เธอจะรีดไถพวกเขาได้บ้าง แต่เมื่อนึกขึ้นได้ว่าเธอไม่ได้มีกำลังภายในที่แข็งแกร่งขนาดนั้นเธอจึงไม่มีทางเลือกนอกจากรอโอกาสต่อไป หนูน้อยจึงลืมเรื่องนี้ไปอย่างรวดเร็ว จากนั้นเธอก็ดึงฉินเอ๋อเข้ามาพลางพูดอย่างดีใจว่าพี่ต้าฟู่รีบทำอาหารดีกว่าหนูหิวจะแย่อยู่แล้ว ได้ชินเอ๋อพยักหน้าก่อนที่จะมองไปยังลู่เหยียนวี่ลุงลู่ลุงยังอยากกินอย่างอื่นอีกหรือเปล่าครับ เอาแล้วเอาอีกแล้ว ลู่เหยียนวี่ดูท่าทางของเขาที่กำลังหยิบเช็คออกมาและเปลือกตาของเขาก็กระตุกอีกครั้งแต่เมื่อมองไปยังวัตถุดิบตรงหน้าเขาก็อดน้ำลายสอไม่ได้เพราะแค่ผักกาดขาวอย่างเดียวนั้นคงจะไม่พอสำหรับพวกเขา เขารับเช็คมาอย่างลำบากใจก่อนจะพูดชื่ออาหารออกไปหลายเมนูฉินเอ๋อเองก็คิดค่าใช้จ่ายทั้งหมดหลังจากเขาพูดชื่ออาหารเสร็จ จากนั้นลู่เหยียนวี่ก็เขียนตัวเลขลงไปในเช็คก่อนจะยื่นมันกลับไป ชินเอ๋อรับมันมาก่อนจะหยิบผ้ากันเปื้อนขึ้นมาสวมและเดินเข้าห้องครัวไป โจโจเองก็รีบตามไปติดๆเช่นกันเธอยิ้มออกมาจนปากแทบฉีกกว้างไปถึงใบหูแล้ว พี่ต้าฟู่หาเงินเก่งจริงๆที่เขาพูดมานั้นไม่ผิดเลยสักนิดเพียงมีฝีมือไม่ว่าไปที่ไหนก็ย่อมไม่อดยาก เธอต้องตั้งใจเรียนรู้จากเขาให้ดีสักหน่อยแล้ว ตอนนี้ทางทีมงานยังไม่ได้แบ่งที่พักให้กับพวกเขาทุกคนจึงต้องมาอยู่รวมกันก่อนแน่นอนมันจึงมีห้องครัวเพียงห้องเดียว ชินเอ๋อและโจโจเดินเข้าไปในห้องครัวด้วยสีหน้าที่เรียบเฉยก่อนจะเริ่มล้างผักเป็นอันดับแรก ฮั่วจี้อันลากอวีเจ้ามาและพูดขึ้นว่าเจ้าเด็กอ้วนพ่อของฉันทำอาหารเป็นเรามาทำด้วยกันเถอะ ดีเลยโจโจพยักหน้าซ้ำๆก่อนจะยื่นถั่วฝักยาวให้เขาอยู่จำนวนหนึ่งพลางพูดขึ้นว่าเรามาเลือกผักก่อนดีกว่า อืมเด็กน้อยทั้งสองคนนั่งลงบนพื้นและช่วยกันทำอย่างแข็งขัน อวีเจ๋อมองไปยังพวกเขาด้วยสีหน้าอ่อนโยนโดยไม่แม้แต่จะมองไปยังหลินหวานเขาเดินไปที่เขียงและหยิบมันฝรั่งขึ้นมาหั่น ท่าทางของเขานั้นดูเชี่ยวชาญมากราวกับว่าเขาทำมันจนชินแล้ว เมื่อเห็นสิ่งนี้หลินหวานก็มองเขาด้วยแววตาที่ดูคลุมเครือก่อนจะเย้ยหยันเขาอยู่ในใจสมควรแล้ว ใครใช้ให้เขาไม่รู้จักเจียมตัวเองกันล่ะ ในห้องครัวอันคับแคบกับความรู้สึกที่ดูอึดอัดบรรยากาศจึงดูค่อนข้างแปลกประหลาดอย่างอธิบายไม่ได้